นี่แหละ ดีๆนี่
ไปตีหมึกอีก
ไม่มี
อยู่แล้วครับช่อนตัวที่หนึ่งสวิง อ้าปากหวอมาเลยครับ โอ
เอ้า
้ แต่เช้าแต่เช้าหลักฐานชัด มีอะไรจะส่งมีอะไรจะส่งข่าวถึงเพื่อนๆไหมครับ หลุด
รีบไปหน่อย
หลุดคาสวิงเลย ไม่โดนอีกอยู่โอ้โหวัดไม่เป็นโอ้ ทฤษฎีปลาช่อนโดด รอบนี้ไม่พลาดแล้วนะ โอ้มีนะมีขนาดมีขนาดโอ้ยงัดไม่ขึ้นมันงัดไม่ขึ้นมีขนาด
เอานะ เอานะ
โอ้ยช่อนนะครับอันนี้ตกปลาช่อนนะครับ <laughs> มันต้องงัดกันขนาดนี้เลย
ใหญ่ว่ะ หางนะเดี๋ยวดูหาง
ติดนิดเดียวนะอย่านะอย่านะติดนิดเดียวนะ อันนี้เกินสองโลแน่นอนครับ เอาคนช้อนไม่เป็นอีก
โดนหางนะ เอา ช้อนหางลูดหางเลยขึ้นมา
โย่ อ่า เสียแวบ <laughs> เสียแวบ
เฮ้ยนี่ต้องอย่างนี้
สองโลครับ แน่ๆนอนๆ เอาท่านี้เหรอ เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ โอ้โหมันเริ่มเทิ่มเลยครับสองโลกว่าแน่ๆ โอเค อุ้ย อ่าอีกหนึ่งตัว ปลาช่อนแต่ง
ยกยกผ่านละ
ช้อนสิ
เนี่ยลงเลย
เอาเอา
ตัวใหญ่ไม่ได้แล้ว เกือบไป
ตอนนี้เริ่มจินตนาการเรื่องขิงได้แล้วนะ ได้สองตัวเท่าๆกันหนึ่งแล้ว ทีนี้อ่ะโอเคหากันต่อ
ไว้ขิงไว้ขิง
นี่ไง วัดอยู่วัดอยู่แล้วครับ หมุนมาหมุนมา หมุนมา ช่อนแน่นอน
เห็นไหมบอกแล้ว
โอ้โห อ้าวสวิงอะ แล้วปลายคันมันอยู่ห่างเรือ สวิงจะถึงไหมล่ะ กดปลายคันเข้ามา เออ คนคนอัดปลาเขาไม่เป็น
โอ้ครับถือว่า ลอยลอยตัวแล้วตอนนี้
นี่ เอาหัวมันออกมาหน่อยหัว หัวมันหลบ เออ ให้เห็นหน้ามันด้วย เออ นี่ ตัวไม่เล็กนะครับ ตัวใหญ่นะครับ โอเค เออหยุด